สวัสดีครับ วันนี้อดัมจะมาสอนวิธีเลือกของว่างที่จะช่วยลดหุ่น ปกติคนเวลาไปเซเว่นอาจจะเลือกของที่ไม่ช่วยในการลดหุ่นหรือคุมน้ำหนักตัวเองนะครับ ก็เวลาเลือกพวก snack อาจจะเลือกพวกทาโร่ปกติทาโร่มีแค่ 90 หรือ 80 แคลในแพ็คใหญ่ แล้วก็เวลาเลือกพวกสาหร่ายอาจจะเลือกอันที่ไม่ได้ทอดมีแค่ 80 แคล แล้วก็ปลาหมึกแห้งมีแค่ 60-80 แคล สมมติว่าคนเป็นคนที่หิวตอนคืน มันไม่ใช่ว่าไม่กินแล้วก็อดอาหาร เพราะเวลาอดอาหารมันจะทำให้ตัวเองเครียดในการลดหุ่น อันนี้เป็นพวก snack บางอย่าง แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเลือกได้อดัมอยากให้เลือกพวกอกไก่ที่จะทำให้อิ่ม เพราะมีแค่ 70-80 แคล แล้วก็จะมีโปรตีนเกือบจะ 20 กรัม หรือว่าพวกปูก็ได้มีแค่ 70-80 แคล แล้วก็เวลาเลือกพวกแซนด์วิชอดัมแนะนำอันหนึ่งมันมีแค่ 230 แคล เวลาอยากลดหุ่นบางครั้งแค่ 1 หรือ 200 แคลต่อวันจะช่วยลดน้ำหนักเกือบจะ 1 โลต่อเดือนนะครับ ก็เลือกอาหารธรรมชาติที่เป็นพวกอกไก่โอเค ก็มี process นิดหน่อยในการแบบให้รักษานานๆ แต่ว่าก็ดีกว่าไปเลือกพวกขนมแบบนี้ตลอดเวลาพยายามลดหุ่นหรือดูแลหุ่นกับสุขภาพ ดูแคลเข้าใจแคลถ้าอยากลดหุ่นอยากพัฒนาในการออกกำลังกายอยากมีรูปร่างดีทักมาหาอดัมวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ